อันนี้ผมไม่ได้อวดรวยนะ แต่ว่างานโปรมันคุ้มจริงๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมเต็มนะ ในช่อง The HYPETECH อีกเช่นเคย วันนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่อง MacBook Pro นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 18 เดือนตุลานี้นั่นเองนะ หลักๆนะครับที่เปิดตัวเนี่ยจะเป็น MacBook Pro ตัว 14 นิ้วกับตัว 16 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีลองๆก็จะเป็นตัว AirPods 3 นะครับ แล้วก็ตัว HomePod mini ที่เปิดตัวสีใหม่นะ แต่ว่ายังข้างในยังคงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง MacBook Pro ตัว 16 นิ้วกับ 14 นิ้วก่อนเลยนะครับ หลักๆเลยที่มาใหม่เนี่ยก็คือตัวชิปนะครับ ชิปประมวลผลจะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก็จะมี 1 นะครับ จะเป็นตัว M1 Pro นะครับ ตัวที่ 2 คือตัว M1 Max นะครับผม ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง M1 Pro กับ M1 Max เนี่ยเขาได้ให้คำนิยามไว้แล้วนะครับผม ตัว M1 Pro นะครับเขาจะให้คำนิยามว่าเร็วทะลุโลกนะครับ ส่วนตัว M1 Max นี่เขาจะให้คำนิยามว่าเร็วทะลุจักรวาลนะครับผม ระหว่าง Pro กับ Max เนี่ยที่มันแตกต่างกับของ M1 ปกติเนี่ยก็คือถ้าเป็นตัวชิป M1 Pro เนี่ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูก่อนซ้ายมือของคุณนะ M1 Pro เนี่ยจะมีหน่วยความจำหรือ RAM นะครับสูงสุดที่ 32 กิกะไบต์ถามว่าเยอะไหมก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าคอมเครื่องปัจจุบันที่ผมใช้ก็จะเป็น 32 อยู่แล้วนะครับ ส่วน bandwidth หน่วยความจำสูงสุดอยู่ที่ 200 กิกะไบต์ per second นะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักนิดนึงนะครับว่า ปกติเนี่ย bandwidth ของ หน่วยความจำเนี่ยสูงสุดมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูปกติทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็น DDR4 ที่เราจะอ้างอิงที่ใช้มากที่สุด ในโลกนะครับ แล้วก็ทุกๆคนก็คงจะได้ใช้ใช่ไหม ในตัว RAM DDR4 นะครับ ที่ ตัวนี้จะเป็น bus นะครับ ที่ bus 2133 เนี่ย peak transfer rate ก็คืออัตราการส่งข้อมูลจะอยู่ที่ 17 GB per sec นะครับผม แต่ว่าถ้าส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น bus 3,200 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 25.6 GB per sec นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ RAM ที่ให้มาในชิป M1 Pro เนี่ยสูงสุดนะ ตัวนี้คือ peak เพราะว่าอันนี้จะวัดที่ peak เหมือนกันใช่ไหมครับ peak transfer rate เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ M1 Pro จะอยู่ที่ 200 Gigabit per sec นะครับ ถ้าให้เทียบกันตรงๆ แบบว่าเลขกลมๆนะครับ ก็จะประมาณ 9 เท่ากว่าๆนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไป ตัวของ M1 Max นะครับ ก็คือ มีหน่วยความจำก็คือ RAM นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 64 GB นะครับ ส่วน bandwidth สูงสุดจะอยู่ที่ 400 GB per second นะครับผม ก็อันนี้จะไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่มันมีเพิ่มขึ้นมา 1 เท่านะครับ เพราะว่าตัว M1 Pro ข้างซ้ายเนี่ย จะมีแรมสูงสุดที่ 32 GB นะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 200 Gigabit per sec นะครับ แต่ว่าอันนี้ M1 Max จะเพิ่มขึ้นมาเท่าหนึ่งคือ 64 GB ส่วน bandwidth สูงสุดก็ต้องเป็น 400 ถูกต้องไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับผมจะเป็นสถาปัตยกรรมของ CPU ของตัว M1 Pro และ M1 Max นะครับผม M1 Pro เนี่ย CPU สูงสุดจะอยู่ที่ 10 core GPU สูงสุดจะอยู่ที่ 16 core แล้วก็ Neural Engine อยู่ที่ 16 core นะครับ ส่วนตัวชิป M1 Max นะครับ CPU สูงสุดอยู่ที่ 10 core เหมือนกันนะครับ GPU สูงสุดอยู่ที่ 32 core Neural Engine เท่ากันก็คือ 16 จริงๆ ตัว Neural Engine เนี่ยจะเท่ากันตั้งแต่รุ่นM1 ธรรมดาถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย เท่ากันอยู่ที่ 16 core เท่ากันนะครับ ก็อันนี้ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือว่าตัว M1 Pro กับ M1 Max เนี่ย CPU ต่างกันจริงๆ เนี่ยไอตัวชิปของมันที่ต่างกันคือ GPU นะครับ ก็คือรุ่น Pro จะได้แค่ 16 แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Max เนี่ยจะได้ถึง 32 core นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ ตัว M1 เนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะมี 8 core ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่มีประหยัดพลังงานอีก 2 core ใช่ไหม ประมาณนั้น อันนี้ก็มีแค่ 8 core ผมเอาให้ดูชัดๆนะครับรูปนี้ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น GPU 8 core เท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็น M1 Pro จะมีอันเนี้ย2ชั้น แต่ว่าถ้าเป็น M1 Max จะมีอันเนี้ย4ชั้นด้วยกันนะครับ ที่เป็น core ส่วนตรงนี้จะเป็น CPU นะครับ แต่ CPU เนี่ยรูปนี้ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีประหยัดพลังงาน 2 อัน แล้วก็ 2 อันนี้จะเป็นhigh performance นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น GPU นะครับ จะมี 8 core ชั้นหนึ่ง8 core ชั้นหนึ่งเป็น 2 ชั้นนะครับ ส่วน M1 Max เนี่ย ถ้าดูสถาปัตยกรรมตรงนี้จะงงใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาM1 Max ให้ดูแล้วกัน M1 Max นะครับ ตรงนี้จะเป็น10 core เท่ากัน ส่วนตรงนี้จะเป็น 32 core นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ด้านของ GPU ที่ M1 Pro จะกราฟิกดีกว่า M1 2 เท่า อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีเพิ่มขึ้นมา 1 ชั้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น GPU ของ M1 Max นะครับ ก็ 4 เท่าครับจาก M1 Pro เพราะว่ามันมี 4 ชั้นแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีชิปขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่ง 2 ตัวนี้คือ Media Engine นะครับ ตัวนี้จะสามารถ render วิดีโอที่เป็น H264 กับProRes แล้วก็ ProRes RAW file นะครับ แล้วก็จะเป็นวิดีโอ Decode Engine นะครับ แล้วก็พวก ProRes Encode กับ Decode Engine นะครับ แล้วก็เราก็สามารถ Streaming นะครับวิดีโอระดับ 4K ถึง 8K ที่เป็น ProRes วิดีโอได้นะครับ อันเนี้ยใครที่ใช้ iPhone 13 ที่เป็นรุ่น 256 ขึ้นไป 13 Pro นะ 256 ขึ้นไปที่ถ่ายวิดีโอด้าน ProRes เนี่ย ก็เหมาะกับการใช้งานของตัวชิปเจ้า M1 Pro M1 Max มาก เพราะว่ามันมีตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาทั้งที่ตัว M1 ธรรมดาไม่มีนะครับ ส่วนเจ้าตัวของ M1 Max เนี่ยจะมีไอตัวเนี้ยอย่างละ 2 ตัวนะครับ นี่อันนี้ 2 ตัว แล้วก็อันนี้ 2 ตัวนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนั้นเลย โอเคนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะมาพูดถึงตัวทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในชิป M1 Pro แล้วก็ M1 Max นะครับผม ตัว M1 Pro เนี่ยเราจะพบทรานซิสเตอร์ในตัวเนี้ยทั้งหมดเดี๋ยวผมรูปนี้ให้ดู เนี่ย ในเนี้ยนะทั้งหมดเลยจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ 33.7 พันล้านตัวนะครับ ส่วน M1 Max เนี่ยจะมีทั้งหมด 57 พันล้านตัวนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องการต่อจอนะครับผม ซึ่งตัว M1 Pro เนี่ยจะสามารถต่อจอนอกผ่านตัวThunderbolt 4 เนี่ยได้ถึง 2 จอในเวลาเดียวกัน แล้วก็จะไม่มีการ มันจะไม่มี lag อ่ะ มันจะจอไม่ดับอะไรเงี้ย คืออันนี้มันดีมาตั้งแต่ M1 แล้วนะครับผม ส่วนถ้าเป็น M1 Max เนี่ยจะสามารถต่อจอนอกได้ 4 จอด้วยกัน และไอ้ 4 จอเนี้ยก็คือจะเป็นจอ Mini LED ของ Apple เลยนะครับ หรือว่าเป็นจอใดก็ตามที่เป็น Mini LED นะ อันนี้คือความละเอียดคือสูงสุดสูงมากๆเลยนะครับผมอธิบายคุณสมบัติทั้งหมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูราคากันดีกว่าว่ามันจะมีราคาใดบ้างนะครับสำหรับ MacBook รุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ มาหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนนะครับ ว่ามันจะยังไงบ้างนะอันนี้ตัว 8 core 8 core แล้วก็ GPU 14 ตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยแหละ ผมคิดว่าไม่น่ามองนะ เพราะว่าราคามันก็ 73,000ไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้โอเค รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ max สุดนะครับ ก็คือ CPU 10 core นะที่เราพูดกันเมื่อต้นคลิป แล้วก็ GPU 16 core นะครับ แล้วก็หน่วยความจำทั้งหมดนะจะเป็น 16 กิกนะครับหน่วยความจำมากสุดจะเป็น 32 ใช่ไหมแต่วันนี้ได้แค่ 16 กิก เดี๋ยวผมขอดูก่อน อาจจะต้อง CTO นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น 32 กิกนะ โอเคนะครับ ราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 89,900 บาทนะ ผมมองว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ ถ้าพูดถึงการใช้งานระดับโปรนะ พูดตรงๆว่างานเพลงนะครับที่ผมจะคุ้นชินมากที่สุดนะ เพลงหนึ่งที่เขาทำก็หลัก 5 แล้วนะครับ 2 เพลงก็ราคาเกินทุนแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้พูดถึงเรื่อง 14 นิ้วนะครับผม ถ้าสมมุติเราเลือกเนี่ยถ้ามากสุดตัวนี้จะเป็นแบบ GPU 32 core นะครับ ถ้าเราเลือกมากสุดตัวนี้จะเป็น Max นะ แต่ Pro ก็คือราคาแสนนะครับ แรม 32 อันนี้มากสุด ผมว่าเทราไบต์หนึ่งก็พอละ เอ้ยแต่ว่าตัวจะเก็บข้อมูลเขาให้1เทราไบต์เลยนะ โอเคนะครับ ราคาสุทธิจะเป็น 103,900 บาท ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าคนในตลาดทำเพลงที่เป็นมือโปรจริงๆเนี่ยเขาทำเพลง 2 เพลงก็คุ้มแล้วนะครับ หรือแม้บางคนทำเพลงเดียวก็คุ้มแล้วนะ นะครับผม ต่อไปถ้าสมมุติว่าคิดว่า 14 นิ้วมันจะเล็กไปนะ ผมก็ต่อจอนอกได้ หรือว่าคิดจะไม่ต่อจอนอกก็ไปที่ 16 นิ้วนะครับ ถ้าเป็น 16 นิ้วสเปคเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยที่ผมเลือกเนี่ย มันจะเป็น M1 Pro นะในนี้ผมเลือก M1 Pro ก่อนนะครับ M1 Pro ตัวนี้นะครับ M1 Pro แล้วก็ขนาดแรม 32 นะ แล้วก็ความจุ1เทราไบต์ก็ราคาต่างกันประมาณ 10,000 พอดีนะครับ ก็ 110,900 ก็อย่างที่ผมบอกก็มันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวดรวยนะ แต่ว่างานโปรมันคุ้มจริงๆนะครับ ผมมีพี่ที่รู้จักคนหนึ่งที่ทำเพลงเขาก็ซื้อแบบ เปลี่ยนโฉม MacBook ทีเขาก็ซื้อทีอะไรเงี้ยครับ ก็ เขาก็ซื้อประมาณราคาประมาณนี้ครับ จริงๆประมาณ150,000ด้วยซ้ำที่ผม ได้คุยกับเขาทุกๆปีนะครับ ตั้งแต่ตัว แรกเลยก็คือ 2009 นะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนที่มันเป็น Unibody อ่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นตัว 2012 ตัว Late นะครับ Late 2012 ก็ราคาประมาณ 150,000 แล้วก็ตัว ตัว 2016 นะครับเขาก็เปลี่ยนมา16 15 นิ้ว ก็แสนกว่าบาทเหมือนกัน แต่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวตัวเนี้ย 2021 ออกเขาก็น่าจะแสนกว่าเหมือนกัน ผมว่าก็ราคาถ้าให้เขาซื้อจริงๆเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะซื้อราคานี้นะ ผมคิดว่า ประมาณ120,000ประมาณนี้ จริงๆมันไม่แพงนะครับ ถ้างานโปรถ้าคุณเข้าใจแล้วมาทำงานโปรจริงๆมันคือราคา ปกติมากอะ <laughs> เพราะคุณประกอบคอมอะมันก็ราคาเนี้ย แต่วันนี้มัน mobility มากกว่าด้วย แล้วก็ต่อจอนอกได้ต้อง 4 จอ แล้วสเปคคุณก็โคตรแรงเลยนะครับ หรือคุณจะมัดรวมเป็นแบบ 64 กิกก็แค่130,000มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะ8เทราไบต์มันน่าจะเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะครับ ก็ต้อง 200,000 กว่าบาทนะ แต่จริงๆนะคน 200,000 มัน8เทราไบต์นะเว้ย คือแต่ก่อน150,000ที่พี่ผมซื้ออ่ะ มันได้แค่1เทราไบต์นะเว้ย อันนี้คุณต้องชั่งตวงดีๆนะ คือรุ่นเนี้ยมันก็ถูกกว่า150,000คือพี่ผมซื้อ150,000ได้1เทราไบต์อ่ะ แต่นี้1เทราไบต์130,000นะเว้ย ผมคิดว่ารุ่นนี้ถูกกว่านะ ถูกกว่ารุ่นที่แล้วนะ มันงานโปรไงนึกออกไหม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาสรุปให้ฟังเฉยๆว่า MacBook Pro ตัวใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับรออาทิตย์หน้าจะมีอะไรต่อไปนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นเรื่องของ Home Bridge นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอาทิตย์นี้ผมยุ่งเรื่อง Home Bridge มากเลยนะครับ ติดให้ลูกค้าด้วยแล้วก็ติดให้แฟนด้วย ก็ได้ทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ถ้าเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับ Home Bridge เนี่ยมาพูดในคลิปหน้าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงจบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ